ช่วง ร้อยแปด Variety สนับสนุนโดย Oriental Princess เพื่อบ้านสวยนานเหมือนตั๊กต้องสีดูลักซ์อินสปาย กลับมาอยู่ด้วยกันต่อนะคะใน ร้อยแปด Living ร้อยแปด Style ที่เป็นคุณค่ะ ยังอยู่กับพี่แอนนะคะ แล้วก็ที่นี่ค่ะ หอจดหมายเหตุพุทธทาสอินทปัญโญนั่นเอง ซึ่งเมื่อกี้พูดไปแล้วถึงรายละเอียดนิดหน่อย แต่ตอนนี้หลายคนคงอาจจะอยากทราบถึงเรื่องราวของที่นี่มากขึ้น
ใช่ค่ะ
จริงๆแล้วเปิดนานหรือยังคะที่นี่
ค่ะ เอ่อจะครบปีที่สองวันที่หนึ่งสิงหาคมนี้
โอ้โห จริงๆก็ไม่นานนะ
ค่ะ
เพราะทุกอย่างยังดูใหม่มากๆเลยนะคะ
ใช่ ใช่ใช่ค่ะแต่ก็ใช้งานคุ้มมาก
ใช้งานคุณแล้วเพราะว่าได้รับการตอบรับดีมากๆคนเยอะเลย
ใช่ค่ะ คนเยอะมากค่ะ
และที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งหลายคนก็คงจะรู้จักสำหรับป่าสวนโมกอยู่แล้ว
ค่ะ
ที่สุราษฎร์นะคะ ที่นี่นี่ถือว่ายกจากสุราษฎร์มาเลยหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะ จะว่าเป็นเช่นนั้นก็ได้ค่ะคือเมนหลักของที่นี่เนี่ยสร้างขึ้นเพื่อเป็นหอจดหมายเหตุ
อืม
ก็คือว่าเก็บงานของท่านพุทธทาสทั้งหมดไว้
ค่ะ อืม
ไม่ว่าจะเป็นรูปถ่ายไฟล์เสียงหรือว่าสิ่งที่ท่านจดบันทึกทั้งหมดเพื่อที่จะมาเป็นเผยแพร่เกี่ยวกับธรรมะให้เข้ากับปัจจุบันสมัยค่ะ
ค่ะ ค่ะ อืม เดี๋ยวเราเดินไปดูดีกว่านะคะ
ได้
ตอนนี้นะคะถึงแล้วสำหรับห้องปฏิบัติธรรมที่ใช้ทำอะไรบ้างคะนั่งสมาธิ
นั่งสมาธิเสวนา
เสวนาการ
ค่ะอบรมรวมกระทั่งโยคะค่ะเข้ามาด้านใน
โอ้ ค่ะก็เจอ
ค่ะ
เป็น
ก
พระพุทธเจ้าอยู่หนึ่งองค์
็ อ่าใช่ค่ะก็เน้นเป็นความโล่งโดยที่สามารถแบ่งเป็น partition ได้สองด้านนะคะ
ค่ะมาถึงแล้วคุณผู้ชมก็ขอกลับบูชาพระก่อนแล้วกันนะคะห้องต่อไปที่พี่อันจะพาไปคือห้องอะไรคะ
เรียกว่าห้องนิพพานชิมลองค่ะ
อุ๊ย ห้องนิพพานชิมลองชื่อก็บอกอยู่แล้ว
ใช่ ใช
ห้องนิพพานต้องเป็นห้องที่พิเศษมากๆเลย
่ ใช่ค่ะเป็นห้องพิเศษมากๆด้านนี้เลยค่ะ
สวยมาก เข้าไปเลยค่ะคุณผู้ชม ที่เห็นก็คือภาพนี้
ใช่ค่ะภาพนี้เนี่ยถ้าใครเคยไปที่สวนโมกชยาเนี่ย
คืออะไรคะพี่แอน ค่ะ
จะรู้จักภาพนี้เป็นอย่างดีเพราะว่าจะอยู่ตรงตึกที่เรียกว่าโรงมหรสพทางวิญญาณที่นู่น
อื ม
ก็คือเป็นภาพดวงตาเห็นธรรมค่ะ
ค่ะ ก็คือจำลองภาพมาไว้ที่นี่
ใช่จำลองภาพมาไว้ที่นี่ด้วย
สวยมากเลยนะ
ค่ะ
ตรงนี้ก็เป็นทางเดินที่เป็นหินจริงๆ
อันนี้เป็นหินจริงๆค่ะ
นะคะ คนก็เดินเดินจงกรมบนนี้หรือว่าเดินข้างนอกอะคะส่วน็ใหญ่
ก มีทั้งเดินบนนี้และเดินข้างนอกค่ะบางทีเขาเน้นเรื่องของการรับรู้รับรู้ทางฝ่าเท้าเป็นเหมือนการเน้นสติอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ อืม แล้วมันก็สบายตัวด้วยนะ
มันก็สบายจริงๆเหมือนเป็นการนวดเท้าด้วยนะ
สบายกายสบายใจ แล้วก็พอออกมาก็วิวกว้างขวางขนาดนี้
อ่า ใช่ค่ะก็เป็นประมาณแบบพาโนรามาเป็นสระของสว่นรถไฟ
แม่น้ำ ใช อ่าออกมาแล้วนะคะอุ๊ยอันนี้คืออะไรเป็นตัวปั๊ม
ใช่ค่ะ อันนี้จะเป็นมุมโปสการ์ดสำหรับส่งให้ตัวเอง
อืม
แล้วก็หรือส่งให้คนที่เรารักหรืออยากส่ง
อ๋อ พี่แอนขอบุญอันหนึ่ง
นี่ค่ะ เหมือนแบบ
อืมเป็นภาพ
ตอนที่พี่มาที่นี่ครั้งแรกพี่ก็ส่งโปสการ์ดหาตัวเอง
จริงมากเฮ้ยเราอยากส่งบ้าง
ใช่ ค่ะ
พี่แอนอธิบายให้ฟังหน่อยเยอะมากเลย หลายช่องเลย
ถ้าเป็นกูรูหรือผู้รู้จริงๆ รูปนี้สามารถอธิบายได้เป็นสามชั่วโมง
โอเคค่ะ งั้นเอาสั้นๆแล้วกันค่ะพี่แอน
ค่ะ แต่สั้นๆพี่ก็คงได้สักแป๊บหนึ่งค่ะ
<laughs>
รูปนี้เนี่ยเป็นหัวใจของพระพุทธศาสนา เป็นสิ่งที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้
ค่ะ
คือกงล้อของชีวิต
ค่ะ
หรือว่าช่องหรือรูปต่างๆที่ที่เห็นตรงนี้ค่ะ
ค่ะ
เป็นที่สิ่งที่ทำให้เราเกิดทุกข์
ยังมีอีกที่หนึ่งก็คือข้างล่างที่ที่น่าสนใจมากเป็นสวน
ค่ะ ที่ที่จะพาน้องวุ้นไปก็จะเป็นเรียกว่าสวนพุทธธรรม
ค่ะ
ซึ่งเราใช้สำหรับเวียนเทียนในวันพิธีสำคัญทางศาสนา
ไปดูข้างล่างเลยค่ะ
เชิญตามนี้ค่ะ
โอ้โห ได้เดินเมื่อกี้แล้วนะคะ ก็รู้สึกอิ่มอกอิ่มใจมากๆ เหมือนมาเดินจงกรมนั่งสมาธิอะไรแบบนี้เลยนะคะ ก็
ค่ะ
รู้สึกดีกับที่สวนโมกที่นี่มากๆเลยที่แบบว่าสร้างขึ้นมานะคะ
ค่ะ
ใกล้แล้วสำหรับวันอาสาฬหบูชาแล้วก็เข้าพรรษาใช่ไหมคะที่นี่มีกิจกรรมดีๆไหมคะ
อืมค่ะใช่ค่ะ อ่ามีค่ะปกติวันสำคัญทางศาสนาทุกวันนะคะที่นี่ก็จะมีจัด ทำบุญตักบาตรสมาธิภาวนาเวียนเทียน
ค่ะ อือฮึ ใครสนใจอย่างที่คุณบอกนะคะ ก็อย่าลืมมาได้มีกิจกรรมมากมายเลยมานั่งสมาธิมาศึกษาธรรมะกันนะคะ
ค่ะ
คุณก็จะได้มีความสุขเหมือนที่วุ้นมีในวันนี้ค่ะยังไงวันนี้ขอบคุณพี่แอนมากๆค่ะสวัสดีค่ะ
อืมขอบคุณน้องวุ้นค่ะสวัสดีค่ะ